ดูไพ่ยิปซีกับหนูบีจอมโหดค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a card yes or no นะคะ ก็คือจะให้ไพ่ตอบคำตอบแค่ใช่หรือไม่ให้กับคำถามที่ทุกคนตั้งกันเองในใจ เช่นแบบ ภายในสามเดือนเราจะได้งานนี้ใช่หรือไม่ เราจะได้เป็นแฟนกับคนคนนี้ใช่หรือไม่ อะไรประมาณนี้ คนคนนี้คือคู่แท้ของเราใช่หรือไม่ อะไร feel feel นี้ แล้วก็มาดูกันว่าแบบไพ่จะตอบว่ายังไง ใช่หรือไม่ มีสี่กองให้เลือกค่ะ กองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เลือกกองที่รู้สึกว่าดึงดูดใจดึงดูดสายตา ตั้งคำถามในใจก่อน ปล่อยวางต่อทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ค่อยๆเลือกไพ่ เลือกที่ ดึงดูดใจ โอเค เดี๋ยวบีให้เวลาเลือกสิบวิค่ะ หรือจะกดหยุดเพื่อเลือกก็ได้ โอเค กองที่หนึ่งค่ะ อันนี้เก็บไว้เป็นคำแนะนำท้ายคลิปนะ อืม ขอไพ่ค่ะ ให้คำตอบกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อยว่า สิ่งที่เราตั้งคำถามมันใช่หรือไม่ค่ะ ใช่หรือไม่คะ คำถามของคนกองหนึ่ง ใช่ แล้วก็ให้เราแบบเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองได้ เชื่อในเซนส์ของตัวเองได้ หรือถ้าเราแบบว่าถามว่าเขาจะติดต่อมาในเร็วๆนี้ไหม หรือเขาจะทักมาในเร็วๆนี้ไหม ก็คือแบบว่าใช่ เราจะรู้สึกได้ตอนที่เขาจะแบบติดต่อมา อืม เราพอจะคาดเดาได้ เราจะได้รับข่าวดีอะไรประมาณนั้นค่ะ ถามว่าเขามีความรู้สึกดีๆไหม ใช่ มีนิดนึง มีหวั่นไหว เออ แล้วไพ่ตก ขอขยายความค่ะ มันใช่ยังไง อืม คือถ้าถามว่าแบบเฮ้ยคนคนนี้เป็นคู่แท้ไหมหรือแบบเราจะได้ลงเอยเราจะได้แต่งงานคบหากับคนคนนี้ไหมคือไพ่บอกว่าใช่มากๆเลยใช่แล้วก็ให้เราแบบว่ารักตัวเองให้มากๆแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆให้เรามั่นใจในตัวเองอะเหมือนเราอะคู่ควรกับความรักครั้งนี้หรือคู่ควรกับคนคนนี้มากๆเป็นคู่สร้างคู่สมเป็นคู่บุญอะไรประมาณนั้นแต่ว่าถ้าถามว่าแบบเฮ้ยการงานจะมั่นคงขึ้นไหมหรือเราจะได้รับงานงานนี้ไหมก็มีโอกาสที่จะได้งานนี้อืมภายในแบบ อาจจะแบบสี่เดือนข้างหน้าหรือในอีกแบบ ประมาณแบบช่วงเดือนเมษาประมาณเนี้ยเมษากันยาเป็นจังหวะที่ดีที่เหมือนกับว่าการงานเราจะแบบมีความมั่นคงขึ้นแต่โดยรวมเหมือนไพ่บอกว่า เป็นคำตอบที่ใช่ แล้วก็ชีวิตของเราอะค่ะมันจะมีความสุขมากขึ้นมันจะมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วตัวเราอะค่ะก็น่าจะแบบมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นเราจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็เราจะรู้สึกดีๆกับตัวเองมากขึ้น โอเคคำแนะนำ อืม ให้เราขอบคุณเรื่องดีๆที่อยู่รอบตัว ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นความโชคดีของเรา ขอบคุณคนรักดีๆของเรา ขอบคุณแบบเพื่อนพี่น้องหรือว่าความโชคดีที่เราได้รับมารายวัน ขอบคุณทุกวัน แล้วเราจะยิ่งดึงดูดความโชคดีเข้ามาได้มากขึ้น โอเคค่ะ กองที่สองค่ะ อันนี้เป็นคำแนะนำท้ายคลิปนะ คำตอบสำหรับคนที่เลือกกองที่สอง เป็นคำตอบที่ใช่หรือไม่ค่ะ ใช่หรือไม่คะ ใช่ มันเป็นความใช่ที่แบบว่า ใช่ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ใช่ แต่ค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปนะ ใช่ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะ อะไรประมาณนั้น อืม หรือใช่ส่วนหนึ่งนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ คำตอบ <laughs> ขยายความค่ะ อืม อืม ไพ่บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ไอ้สิ่งที่เราคาดหวัง หรือไอ้ความปรารถนาที่เราแบบหวังเอาไว้อะ วันหนึ่งอะ ตอนเนี้ยมันกำลังค่อยๆเติบโต แล้วมันก็กำลังจะมองเห็นปลายทาง แต่ว่าให้เราระมัดระวังเรื่องแบบ ศักดิ์ศรีมันก็คือเป็น เป็นเรื่องของอีโก้อัตตาที่มันมีมากเกินไป หรือบาง บางทีอะเราเร่งรัดตัวเองจนเกินไป บางครั้งเหมือนเราต้องรู้จักแบบดื่มด่ำกับปัจจุบัน แล้วก็วางใจให้จักรวาลอะเขาช่วยเหลือเรา บางทีเราอาจจะต้องแบบอยู่นิ่งๆบ้าง หรือว่าดื่มด่ำกับช่วงเวลาในปัจจุบันบ้าง เราอาจจะเห็นโอกาสมากขึ้น หรือเราอาจจะแบบเห็นเรื่องดีๆมากขึ้น อืม ถ้าเราถามว่าแบบเรากำลังพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นใช่ไหม หรือเราจะพัฒนาตัวเองได้สำเร็จใช่ไหม คำตอบก็คือใช่ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ใช่ไหม จะได้แต่งงานกับคนคนนี้ใช่ไหม ใช่ มันเห็นอนาคตอยู่ลางๆ แล้วก็อนาคตมันจะชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าอย่าเร่งรัดดื่มด่ำกับปัจจุบัน โอเค อืม อ่า ใบนี้บอกว่าเหมือนกับ ความสัมพันธ์ที่ดี เรื่องความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีอะ มัน มันจำเป็นที่จะต้องแบบมีการให้และรับในแบบที่เท่าๆกัน มันถึงจะกลายเป็นความสัมพันธ์ ถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ให้อยู่ฝ่ายเดียว อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้แบบเป็นผู้รับที่ดีน่ะ มันก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ มันต้องจะ มันต้องมีการเชื่อมโยงกันเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ เพราะงั้นถ้าเราแบบว่าต้องการความรักหรืออยากได้ความรักที่เป็นรักแท้ เราก็ต้องเป็นคนคนนั้นก่อน เป็นคนที่ให้รักแท้กับคนอื่น เป็นคนที่ให้รักที่แบบไม่มีความคาดหวังให้กับคนอื่นก่อน ส่งความรู้สึกดีๆไปให้กับคนอื่นก่อน แล้วเราจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นตอบกลับมา แต่ถ้าเราไม่ได้รับสิ่งสิ่งนั้นตอบกลับมาเนี่ย ไอ้สิ่งดีๆที่เราแบบลงทุนไปหรือเราสร้างไปอะ มันก็ไม่ได้หายไปไหน ความดีในตัวเราก็ไม่ได้หายไปไหน ก็ให้เราแบบคิดเอาว่าแบบเราจะให้คุณค่าของเราตรงเนี้ยกับใครที่เหมือนกับว่าเขาเห็นคุณค่าของมันมากกว่าหรือเปล่า อืม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นแบบเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของแบบการพัฒนาตัวเองเนี่ยมัน เหมือนไพ่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันต้องมีการลงทุนเพื่อให้ได้กลับมา มันคือกฎของการแลกเปลี่ยนอันนี้ ก็คือให้ลงทุนกับตัวเอง ให้ลงทุนกับความรู้ ให้ลงทุนกับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราแบบอยากจะไปได้ไกล อืม โอเคค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าคนที่เลือกกองสองจะชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากค่ะ กองที่สามค่ะ อันนี้เป็นคำแนะนำท้ายคลิปนะ คำถามที่คุณกองที่สามตั้งขึ้น เป็นคำตอบที่ใช่หรือไม่คะ ได้โปรดบอก ได้โปรดบอก ใช่หรือไม่ สำหรับคำถามของคนกองสาม เอ่อ ไม่อะ ไม่ ในคำถามที่มันเกี่ยวกับแบบอะไรก็ตามที่เป็นแบบความคาดหวังในเรื่องของเงินทอง คาดหวังอะไรที่มันไกลตัว ความคาดหวังที่มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเป็นความโลภอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นเรื่องความรู้สึก มันเป็นคำตอบว่าไม่ เราแบบคิดมากเกินไป เราคิดในมุมตัวเองเกินไป หรือเราพยายามควบคุมอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกินไปจนทำให้เรามองไม่เห็นความจริง อืม อ่า แล้วก็ แต่บีคิดว่ามันจะเป็นคำตอบที่ใช่ แบบมันจะเป็นคำตอบที่ใช่ในความหมายแง่ร้ายค่ะ แบบว่าเราเจอผีใช่ไหม คนคนนั้นคือผีใช่ไหม อะไรเงี้ย คนคนนั้นจะโกงเงินเราใช่ไหม ตอนนี้เราถูกโกงเงินแล้วใช่ไหม อะไรประมาณนั้นนะคะ เราคิดไปเองใช่ไหม <laughs> มันก็จะเป็นคำตอบว่าใช่ในความหมายแบบในคำถามที่มันเป็นคำถามแง่ร้ายค่ะ โอเค ขอขยาย อืม เป็นเรื่องเงินเงินทองทองหรือเปล่า อืม ไพ่บอกว่ามันเหมือนเราอาจจะต้องหลุดออกจากแบบหัว หรือต้องหลุดออกจากแบบความคิดของตัวเองอะค่ะ ณ ช่วงเนี้ย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราอาจจะคิดตรงความต้องการของเรามาก แล้วมันอาจจะทำให้เราอะไม่ได้สามารถรับรู้หรือแบบเข้าใจในมุมมองของคนอื่นๆ หรือมุมมองอื่นๆได้ อืม เหมือนไพ่อยากให้เราแบบว่า อ่า หรือลดความคาดหวังลง แล้วก็โฟกัสอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น อืม บีว่าอันนี้บีต้องขยายอะ บีสงสัยอะ ยังไงคะ อืม บีคิดว่าถ้ามันเป็นแบบเรื่องเงินเงินทองทองอะ บีแอบรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า โชคลาภที่เราคาดหวัง หรือเงินทองที่เราคาดหวัง มันเหมือนมัน มันจะยังแบบไม่ได้ในตอนเนี้ย เหมือนเราต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ประมาณเนี้ยค่ะ อืม เหมือนเราต้องแบบใจเย็นๆ แล้วก็ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย ให้เราทำมันด้วยแบบความรัก ทำมันด้วย ทำมันด้วยใจอะ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น อืม ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์น่ะ บีแอบรู้สึกว่าบางทีอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน อาจจะต้องมองไปที่ในระยะยาวอะว่าเราเห็นกันและกันน่ะในอนาคตไหม ถ้าเราเห็นกันและกันในอนาคตอะ มันสามารถที่จะแบบปรับเปลี่ยนได้ มันสามารถคุยกันได้ อืม แต่ว่าถ้าเรามองแล้วอะว่าเราแบบไม่ได้เห็นกันและกันในอนาคต ตอนนี้เราอยากจะแบบโฟกัสงาน โฟกัสเงินเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เราต้องคุยกันอะเพื่อจบความสัมพันธ์อะ แล้วมันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด เหมือนกับว่าอย่าเพิ่งทำอะไรแบบนอกลู่นอกทางอะไรประมาณเนี้ย อืม ถ้าถามว่าแบบแฟนรู้ไหมว่าเรานอกใจอะ ก็มีโอกาสที่เขาจะแบบ เขาอาจจะแบบสับสนอยู่ แต่อาจจะยังไม่ได้รู้ความจริงขนาดนั้นน่ะ อืม แต่ก็แบบอาจจะมีเซนส์ๆบ้าง อืม อืม ไพ่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> แล้วไพ่โคตรสอดคล้องอะ ให้ระมัดระวังจินตนาการที่มันมีมากเกินไปอะ เหมือนเราใช้ความคิดมากเกินไป เราอาจจะแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้ action หรือไม่ได้สื่อสารออกไป มันทำให้เหมือนกับการตีความความหมายของเรามันคลุมเครือ มันต่างจากความเป็นจริงอะค่ะ เหมือนไพ่บอกว่าไม่ผิดนะที่เราจะจินตนาการอะ แล้วก็ทุกอย่างที่เราจินตนาการอะ มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริง เพราะงั้นให้จินตนาการในด้านดีๆ ให้จินตนาการถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเราที่ไม่ใช่ความโลภความอยาก ถ้าเป็นความโลภความอยากมันคือเกิดจากความขาด แล้วเราจะยิ่งดืด ดืดความขาดเข้ามา <laughs> เราจะยิ่งดืดความขาดเข้ามาในชีวิตของเราอีกอะไรเงี้ย ให้เราแบบจินตนาการแล้วให้เราเชื่อว่าเราอะสามารถทำสิ่งนั้นได้ แล้วหลังจากนั้นก็คือให้ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณด้วยความหวังว่าแบบเราจะมีสิ่งนั้น เราจะได้สิ่งนั้นประมาณนี้ อืม ทุกอย่างที่เราคิดมีโอกาสเกิดขึ้นจริง แต่เราอาจจะต้องแบบมีการสื่อสารหรือว่าต้องมีการกระทำที่มันแบบซื่อตรงต่อสิ่งที่เราต้องการด้วย อืม ถ้าเราชอบเขา เรารู้สึกดีๆกับเขา อย่ามัวเก็บเอาไว้ในใจ หรือแบบอย่าคิดเยอะจนเกินไปจนแบบไม่ได้ action หรือว่าไม่ได้สื่อสาร ยืดหยุ่นให้มากๆ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ โอเค กองสุดท้าย อันนี้เป็นคำแนะนำท้ายคลิป คำตอบให้คนกองสี่ค่ะ ว่าเป็นคำตอบว่าใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ ใช่ ในคำถามในเชิงแบบตรรกะเหตุผลน่ะ <chuckles> ใช่ จะได้งานนี้แน่ ด้วยความสามารถของเรา อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ถ้าเราอดทนต่อไปอะเราได้แน่ อะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันไม่สามารถผิดเพี้ยนไป ไปจากนี้ได้อีกแล้ว อะไรประมาณนั้น อืม แต่ว่าถ้าถามเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกอะ บีรู้สึกว่าแบบ มัน มันใช่ แล้วมันก็ตรงตามความเป็นจริงอะ แต่ว่ามันไม่ ไม่ได้มีความรู้สึกแบบมาเจือปนอะ ใช่ ถูกต้องอะ ประมาณเนี้ย <chuckles> ยังไง ไหนบีขอขยายสิ ใช่ ถูกต้อง อืม อา ใช่ ถูกต้อง เขาชอบเรา อะไรฟีลนั้นน่ะ มั่นใจในตัวเองได้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ ถูกต้อง คนคนเนี้ยเป็นโอกาสดี ๆ นะ เป็นคนที่จักรวาลส่งมานะ ทำให้เราแบบออกจากความเศร้าได้ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ คนคนเนี้ยเป็นคนที่ใช่มากเลยนะ จักรวาลส่งมาช่วยเหลือเรานะ อะไรประมาณนั้น ใช่ งานงานเนี้ยเราจะได้นะ เราอาจจะแบบรอมันนานหน่อย แต่เราจะได้ในท้ายที่สุดนะ มั่นใจในตัวเองหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เออ เอ่อ แล้วก็ใช่ ถอยออกมา ตัดใจจากเรื่องนั้นเสีย ตัดใจจากงานงานนั้นเสีย แล้วเราจะได้สิ่งที่ดีกว่านะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย ใช่ move on เสีย เรากำลังจะแบบมีสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีกว่าเข้ามานะ อัน อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม โอเค อืม ให้เราแบบว่าเชื่อเสียงภายใน โอ้ โอ้ แปลว่าอันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราอะสิ อืม อืม แปลว่าเหมือนกับ higher self ของเรา เขาตั้งใจที่จะแบบสื่อสารกับเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลตั้งใจจะสื่อสารกับเราอย่างชัดเจนว่า ใช่อะ มั่นใจได้แล้วอะ เชื่อในแบบสัญชาตญาณตัวเองได้แล้ว เชื่อลึกๆภายในได้แล้ว เชื่อในสัญญาณที่ฉันแบบส่งให้สักทีเถอะ อะไรอย่างเงี้ย อืม อ่า คิดว่าแบบทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาอะค่ะ เป็นสัญญาณให้เราหมด เราอะสามารถมั่นใจในสัญญาณนั้นได้ว่าสิ่งที่เราคิดอะมันถูกต้อง ให้เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หรือกล้าที่จะแบบทำอะไรให้มันออกจากขอบเขตเดิมๆ อืม โอเคค่ะ หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้จะชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากค่ะ